รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมบันทึกการเดินทางโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก ธรรมชาติสร้างเรา ธรรมชาติก็ทำร้ายเราได้ อาจเป็นเพราะเราไปทำร้ายธรรมชาติก่อนหรือเปล่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่เราไม่ใช่เจ้าของธรรมชาติ สวัสดีค่ะกลับพบกับรายการเมืองไทยไดอารี่ที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางบันทึกการเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้การเดินทางของเราจะพาไปเที่ยวกันแบบนักอนุรักษ์กันค่ะ ถ้าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆ จะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้น อย่างเช่นที่นี่ จะมีต้นเมเปิ้ลขึ้นอยู่บนภูเขา มีแมงกระพรุนน้ำจืดที่หาดูไม่ได้ง่ายๆ ซึ่งวันนี้คุณวิ วิมลรัตน์จะเดินทางเข้าไปในป่าลึก ตามหาแมงกระพรุนน้ำจืด เพื่อมาบันทึกไดอารี่กับประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ
การที่แต่งงานแบบนี้ค่อนข้างจะมั่นคง คนรุ่นใหม่เนี่ยมันทันสมัยพอเลือกได้ก็พากันเข้าบ้านฝ่ายชาย
สังคมที่อื่นมักจะมองว่าเราเป็นคนกลุ่มน้อยที่ทำลายป่า แต่ว่าเราก็กันป่าไว้สำหรับคนอื่นเหมือนกันนะครับ
ช่วง เปิดไดอารี่ ร่วมบันทึกการเดินทาง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน การเที่ยวแบบอนุรักษ์ของเราในวันนี้ คุณวิ วิมลรัตน์ จะพาเราไปดูประเพณีเก่าแก่ที่ถูกอนุรักษ์ไว้ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง เราจะไปเปิดบันทึกประสบการณ์กันที่ภูทับเบิกค่ะ
ตอนนี้นะคะวีก็อยู่ที่หมู่บ้านของชาวไทยภูเขาเผ่ามงนะคะ แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านเขกน้อยค่ะ ตอนนี้วีก็จะได้มานั่งพูดคุยนะคะ กับปราชญ์ทั้งสามท่านนะคะ ซึ่งมีความผูกพันกับหมู่บ้านเขกน้อยแห่งนี้ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะก็คือคุณทรงพบนะคะ ซึ่งเป็นรองนายกอบตค่ะส่วนท่านที่สองนะคะ ก็เป็นคุณสุชาตินะคะ เป็นคุณหมอประจำหมู่บ้านค่ะ และส่วนท่านสุดท้ายค่ะ คุณประจวบนะคะ ซึ่งเป็นอดีตกำนันค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญสำคัญของบ้านเขกน้อยแห่งนี้เนี่ยมีประเพณีอะไรบ้างคะ
ครับ ในนี้เนี่ยมันก็จะมีประเพณีในเรื่องของ การแต่งงาน
การแต่งงาน
การจัดงานเทศกาลปีใหม่ถือว่าเป็นประเพณีซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คนทุกคนในชาวเขกน้อยที่เป็นชาวม้งเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ต้องมีส่วนร่วม
พิธีแต่งงานนี่เขามีการจัดงานกันยังไงบ้างคะ
พิธีแต่งงานนี่ถ้าเกิดว่าหนุ่มสาวคู่ไหนรักกันเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่ามันมีอยู่สองอย่างเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะไปสู่ขอกันยังไง
จะมีการสู่ขออย่างเป็นทางการพ่อแม่เจ้าสาวถ้ายินยอมให้ก็ยกลูกสาวให้แต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่ทันแต่งทั้งสองก็ทำมาหากินตามปกติก่อนแล้วก็นับเวลาพอเหมาะพอควรก็จะมาแต่งกัน
ค่ะ อ๋อ
การแต่งเนี่ยก็จะมีการเอ่อเชิญผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็จะมีคนที่เป็นพิธีกรตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีตำแหน่งนะนะการที่แต่งงานแบบนี้ค่อนข้างจะมั่นคง
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยจะหย่าร้างกันนะ
ค่ะก็คือจะอยู่กันยืดยาวอ่าค่ะ
เพราะว่าให้เกียรติกันทั้งสองอ ตอนหลังมาก็เปลี่ยนจากตรงนี้ไปบ้าง
อ๋อ
คือ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยมันทันสมัยยังไง พอเลือกได้ก็พาการเข้าบ้านฝ่ายชาย
พากันไป
แล้วแจ้งให้ฝ่าย
อ๋อ
พ่อแม่ฝ่ายสาวรู้ว่าเออลูกสาวไปแล้วนะพรุ่งนี้เช้าแล้วณเวลากี่วันเนี่ยก็จะมาจัดแต่งงานก็นัดกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราอาจเคยได้ยินมาว่า ชาวเขานั้นมีอาชีพทำไร่เลื่อนลอย และเป็นคนที่ทำลายป่า แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาอยู่เบื้องหลังในการอนุรักษ์ผืนป่าให้คงอยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งคุณวิวิมลรัตน์จะพาเราไปดูเมเปิลแดงที่หาดูได้ยากมาก เราจะเปิดไดอารี่กันที่เขาค้อ ป่าชุมชนชาวเข็กน้อยกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะวิกับพี่ทรงภพนะคะ ก็มาอยู่ที่ป่าชุมชนของชาวเข็กน้อยค่ะ พี่ทรงภพคะวิอยากทราบว่าป่าชุมชนนี้เนี่ยมีความสำคัญกับชาวเข็กน้อยยังไงบ้างคะ
ครับป่าชุมชนตำบลเข็กน้อยเนี่ยถือว่าเป็นป่าต้นน้ำที่ชาวเข็กน้อยได้กันจากพื้นที่ทำกินไว้แล้วก็อาจจะเป็นปอดของชาวโลกที่นี่ด้วยเพราะว่าสังคมที่อื่นมักจะมองว่าเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนกลุ่มน้อยที่ทำลายป่าแต่ว่าเราก็กันป่าไว้สำหรับ
ค่ะ
คนอื่นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วจริงๆก็ถือว่าเป็นต้นน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ที่นี่เป็นต้นน้ำหลายสายมากอย่างเช่นต้นน้ำของแม่น้ำบางทองเงี้ย
ค่ะ ค่ะ และถ้ามองไปรอบๆนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณนี้มีความเขียวชอุ่มแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลย พี่สมภพบอกว่าข้างในก็มีเมเปิลแดงด้วยถูกไหมคะ
มีเมเปิลแดง
ค่ะ แล้วก็มี
ซึ่ง หายากในประเทศไทยนะครับมีไม่กี่แห่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเฟิร์นยักษ์อีกนะครับ
แล้วก็มีเฟิร์นยักษ์อีกด้วย
ครับผม
โห ทั้งเมเปิลแดงนะคะ แล้วก็เฟิร์นยักษ์เนี่ยบ่งบอกถึงระบบนิเวศที่ดีนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพิสูจน์ความสวยงามข้างในกันค่ะ คุณผู้ชม